สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Generation หรือที่เรียกสั้นๆว่า Gen นะคะ
ครับผม
คือมันเป็นการแบ่งกลุ่มคนตามช่วงปีเกิด ซึ่งอ่าข้อมูลที่เราดูกันมาหลาย ๆ ชิ้นเนี่ย ก็ชี้ว่าแต่ละรุ่นมีมุมมอง มีพฤติกรรม แล้วก็การใช้ชีวิตที่แบบค่อนข้างต่างกันเลย
ใช่ครับ น่าสนใจมาก
วันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่รุ่นเอ่อ Baby Boomer ไปจนถึงรุ่นล่าสุดเลยค่ะ Gen Alpha
ครับ ซึ่งการเข้าใจความต่างตรงนี้ผมว่าสำคัญมากนะ ในยุคนี้
อือหือ
เพราะเรามีคนหลายรุ่นมาก ๆ ที่ทำงานด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การเห็นภาพรวมเนี่ยเอ่อมันจะช่วยลดช่องว่างได้เยอะเลยครับ สร้างความเข้าใจกันได้ดีขึ้น
งั้นเราเริ่มที่รุ่นใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ Gen B หรือ Baby Boomer เกิดประมาณปี สองสี่แปดเก้า ถึง สองห้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
กลุ่มนี้คือเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะคะ โตมากับยุคที่อาจจะลำบากหน่อย ต้องสร้างเนื้อสร้างตัว
อืม ครับ
ข้อมูลบอกว่าเขาเลยจะให้ความสำคัญกับการทำงานหนักมาก ๆ มีความอดทนสูง เคารพกฎเกณฑ์ แล้วก็ภักดีกับองค์กรมาก ไม่ค่อยเปลี่ยนงานกันเท่าไหร่
ใช่เลยครับ จุดเด่นคือประสบการณ์ ความสุขุมรอบคอบ ก็น่าจะมาจากตรงนี้ด้วย แต่เอ่อจากข้อมูลที่เราดูดูกันมาเนี่ย มันก็มีมุมมองว่าไอ้ความภักดีต่อองค์กรเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากบริบทเศรษฐกิจหรือโอกาสในยุคนั้นด้วยหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่มันอาจจะยังไม่เยอะเท่าปัจจุบัน การอยู่ที่เดิมมันก็เลยดูมั่นคงกว่า แล้วก็มีเรื่องความประหยัดอดออม อันนี้ก็สมเหตุสมผลกับยุคสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ พอมาถึง Gen X บ้างล่ะคะ เกิดช่วง สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นรุ่นลูก Gen B เลย
ครับผม
แต่เหมือนจะเริ่มเห็นต่างจากรุ่นพ่อแม่แล้วนะคะ ชอบอะไรที่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ทางการมาก
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญเลยคือเริ่มให้ความสำคัญกับ work life balance
อืม อันนี้ชัดเจน
เป็นรุ่นแรก ๆ เลยมั้งคะที่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลด้วย
ใช่ครับ ประเด็น work life balance นี่น่าสนใจมาก เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ Gen X เนี่ย มักจะถูกมองว่าปรับตัวเก่ง มีความเป็นอิสระสูง อาจจะเพราะบางคนโตมาแบบต้องดูแลตัวเอง ที่เขาเรียก latchkey kids อะไรทำนองนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่า เขาให้ความสำคัญกับคุณภาพสินค้า ถ้าเชื่อแบรนด์ไหนแล้วก็จะใช้ยาวๆเลย แล้วก็รอบคอบเรื่องเงินด้วย เพราะมักจะเป็นช่วงวัยที่เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลหลายอย่าง
แล้ว Gen Y หรือ Millennials ล่ะคะ เกิดประมาณ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้คือยุคที่อืมอินเทอร์เน็ตเริ่มบูมแล้ว
ใช่เลยครับ Gen Y นี่คือโตมากับเทคโนโลยีที่กำลังเฟื่องฟูเลย มีความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าแสดงออก ชอบความชัดเจนในการทำงาน
อือฮึ
แต่ที่น่าสนใจคือ แม้จะดูเป็นปัจเจกนะ แต่ข้อมูลที่เราสำรวจมาหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่า Gen Y จริง ๆ ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมเหมือนกันนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ เพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่า แล้วก็เอ่อมักจะมองหางานที่มันมีความหมายต่อตัวเองด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว
อืม ต้องการความยืดหยุ่น
ใช่ครับ ความยืดหยุ่น โอกาสเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา อะไรแบบนี้
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ขยับมาที่ Gen Z บ้างนะคะ เกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป บางแหล่งก็บอกถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บ้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บ้าง ว่ากันว่ารุ่นนี้คือโตมากับสมาร์ทโฟนในมือเลย
ถูกต้องครับ Digital Native ตัวจริงเลย คือเรียนรู้เทคโนโลยีเร็วมาก ใช้คล่องปรื๋อเลย
ค่ะ
แต่ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากงานวิจัยบางชิ้นนะครับ คือเขาบอกว่าสมาธิในการรับข้อมูลดิจิทัลอาจจะสั้นลงจริง อย่างที่ว่ากัน แปด วิอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ เคยได้ยิน
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เขาสนใจจริง ๆ หรือโปรเจกต์ที่มันมีความหมายกับเขาเนี่ย เขาจะโฟกัสได้นานแล้วก็ทุ่มเทได้แบบโอ้โห น่าทึ่งเลย
อ๋อ ค่ะ
จุดเด่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ก็อาจจะมีจุดที่ต้องพัฒนานิดหน่อย เช่น ทักษะสื่อสารแบบเจอหน้ากันจริงๆ
face to face นะคะ
ครับผม หรือการตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านขึ้น เพราะอาจจะคุ้นกับการรับข้อมูลเร็วๆ มาตลอด
โห แต่ละรุ่นนี่ก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนจริง ๆ นะคะ แล้วรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ Gen Alpha เกิดตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา
ครับ รุ่นนี้คือรุ่นแรกเลยที่โตมากับ เอ ไอ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ตั้งแต่วันแรกจริงๆ
โอ้โห
มีการคาดการณ์จากบางแหล่งข้อมูลนะว่า อาจจะเป็น Generation ที่ฉลาดที่สุดเลยก็ได้
เหรอคะ เพราะอะไรเอ่ย
เพราะเขาเข้าถึงข้อมูลความรู้ได้ง่ายมาก ผ่านภาพ ผ่านวิดีโอ ชอบลองผิดลองถูก
อืม
แต่ความท้าทายก็น่าจะเป็นเรื่องความอดทนรอคอยที่อาจจะน้อยลงกว่ารุ่นก่อนๆ
ค่ะ
พ่อแม่เขาซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ Gen Y หรือ Gen Z เนี่ย ก็เลยต้องเน้นเสริมทักษะพวก อี เอฟ หรือ Executive Functions
อี เอฟ ที่เป็นทักษะสมองส่วนหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกการควบคุมอารมณ์ การคิดวิเคราะห์ วางแผน บริหารจัดการต่างๆ ควบคู่ไปกับพวก ไอ คิว อี คิว เพื่อให้เขาปรับตัวได้ดีในโลกอนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ฟังดูแล้วแต่ละเจนก็มีสีสัน มีจุดแข็ง มีบริบทที่หล่อหลอมมาต่างกันจริง ๆ นะคะ การได้เห็นภาพรวมแบบนี้ก็น่าสนใจมาก
ครับผม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นแค่ภาพกว้างๆเนาะ แต่ละคนจริง ๆ ก็ยังมีความแตกต่างเฉพาะตัวของเขาอยู่ดี
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย แล้วก็อยากชวนคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อโลกเราสังคมเรา มันมีคนหลากหลายรุ่นแบบนี้ มีทั้งจุดแข็ง จุดที่อาจจะต้องพัฒนาต่างกันไป
ค่ะ
เราจะเอาความเข้าใจตรงเนี้ยไปต่อยอดยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานให้ทีมมันแข็งแกร่งขึ้น หรือในครอบครัวให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น อบอุ่นขึ้น
อืม น่าคิดค่ะ
บางทีการผสมผสานเอาประสบการณ์ของรุ่นเก่าๆ มารวมกับมุมมองใหม่ๆ พลังของคนรุ่นใหม่ๆ มันอาจจะเป็นเอ่อกุญแจสำคัญเลยก็ได้นะครับสำหรับการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นด้วยกัน